วันนี้หนึ่งวันมี ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะทุกคน อะไร เดี๋ยวเราจะต้องปีนขึ้นไปตรงนี้นะ ต้องใช้มือแล้วคราวนี้ ตรงนี้มันคือที่แอบเก็บ missile นี่กูจะโดนจับไปไหมเนี่ย Good morning นะคะทุกคน อันนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะ นี่ก็ยังมีตึก Willis Tower แล้วก็มีวิวทะเลสาบตอนเช้านะ ทะเลสาบมิชิแกน วันนี้นะทุกคนเราก็จะเดินทางต่อจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากเลย เราจะขับรถ เก้า ชั่วโมง Move on จากชิคาโก อิลลินอยส์ไปต่อกันที่ Madison Wisconsin เราก็จะขับรถต่อไปที่มินนิโซตาแล้วเราก็จะขับรถต่อไปที่ South Dakota เพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวเนี่ย เราจะขับรถผ่าน สี่ state ด้วยกัน เพราะฉะนั้น รีบไปแต่งตัว แล้วออกเดินทางดีกว่าค่ะ วิสคอนซินแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Culver's Fast Food Franchise คล้ายๆ McDonald's เค เอฟ ซี ที่นี่เนี่ยก็ดังเรื่อง Frozen Custard ก็ประมาณไอศครีมนี่แหละ แต่ว่าอร่อยกว่าไอศครีม ได้มาแล้ว Frozen Custard ของ Culver's พีทสั่งมาชื่อว่า Turtle เต่า ไอศครีมเนี่ยก็จะมีถั่วพีแคน ก็จะเป็นไอศครีมที่หวานกรุบกรอบอร่อย Culver's อะมันไม่ได้หาได้ทั่วอเมริกานะ มันหาได้เฉพาะแถวแถว Midwest เท่านั้นก็จะเป็นพวกมินนิอาโปลิส อิลลินอยส์ วิสคอนซินอย่างเงี้ยถึงจะเจอนะ ถึงเวลากินค่ะทุกคน ดูค่ะดู ถั่วเนี้ยมันก็ทำให้ texture ของไอศครีมไม่น่าเบื่อ กรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยมาก ถั่วมันจะเค็มๆ ความหวานของไอศครีม ผสมความเค็มของถั่วแล้วมันลงตัวมากๆเลยทุกคน อืม ถึงแล้วมินนิโซตา ไปต่อค่ะ state ต่อไป South Dakota สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ South Dakota ถึงสักที ก่อนที่เราจะไปถึงสถานที่แรกนั่นก็คือ Badlands National Park เนี่ย เราต้องนั่งตูดบานต่อไปอีก สี่ ชั่วโมงด้วยกัน แล้วตอนจบวันเนี่ย เราจะได้ไปเจอ Mount Rushmore ด้วย ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ย พีทมีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆสำหรับคนที่ชอบมา roadtrip ในอเมริกา ใครที่ชอบขับรถ สิ่งที่จะต้องเจอเนี่ยก็คือการเปลี่ยนเวลา time zone นะ อเมริกาเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่ เพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยนะ ก็จะมี time zone หลาย time zone มา ก Time Zone Standard ก็มี สี่ Time Zone นั่นก็คือ Eastern Time Zone Central Time Zone Mountain Time Zone แล้วก็ Pacific Time Zone ถ้าใครนับ Alaska ด้วยนับ Hawaii ด้วยนับ ยู เอส Territory ด้วยแม่งก็มี Time Zone add มามากมายนะสมมติใครอยู่นิวยอร์กอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นเวลาห้าโมงเย็น แสดงว่าในชิคาโกอ่ะจะเป็นเวลาสี่โมงเย็น Mountain Time Zone จะเป็นเวลาบ่ายสามโมง แอล เอ ก็จะเป็นเวลาบ่ายสองโมง งงไหม พีทอยู่ South Dakota แล้ว South Dakota นางอ่ะ มีสอง Time Zone เธอ นั่นก็คือ Central Time Zone กับ Mountain Time Zone เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะขับจากฝั่ง East ของ South Dakota มา West ของ South Dakota และเราก็จะได้เพิ่ม หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน วันนี้ หนึ่ง วันมี ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะทุกคน นี่ก็คือข้อดีสำหรับการทำ roadtrip จากฝั่ง East Coast มา West Coast นะ เพราะว่าเวลาเราข้าม Time Zone ทีไรเนี่ย เราก็จะได้เพิ่มมาอีก หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าถ้าใครขับจาก West Coast มา East Coast สมมติขับจาก แอล เอ มานิวยอร์กอย่างเงี้ย เธอจะไม่ได้ หนึ่ง ชั่วโมงเพิ่ม แต่เธอจะเสียเวลา หนึ่ง ชั่วโมงทุกครั้งที่เธอข้าม Time Zone เดี๋ยวเรา นั่งต่อ สี่ ชั่วโมงไปเจอกันที่ Badlands National Park นะคะ เย้ ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันที่เรียกว่า Sinclair แมสคอตของปั๊มน้ำมันนี้เนี่ยก็คือน้องไดโนสีเขียว เดี๋ยวเราไปนั่งต่อยังไม่ถึงเราไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเรา entering mountain time zone แล้วนะ เรา travel back to the future ค่ะทุกคน ได้เวลาเพิ่มมาหนึ่งชั่วโมง Prairie Dog สวัสดีค่ะ อะไร น้องเขาคุยกันอยู่ มาค่ะ
อุ้ยไม่ทัน เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หาอันใหม่หาอันใหม่วันนี้อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่มีตูดน้องแบบว่า อุ๊ย ขอโทษ เฮ้อมีถั่ว มีถั่ว
ไม่สนใจ
ฉลาดว่ะ Prairie Dog น่ารักจังเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย แหม เห็นคนใหม่แล้ว ไม่เอาเราเลยนะ อ่ะ อุ๊ย น้องกินด้วย น้องกินด้วย อ่ะ อ่ะค่ะ โอ้ น่ารัก
อืม
อ่ะถั่ว เอาไหม ถูกหลอกเพราะว่ามันเป็นถั่วที่ไม่มีถั่วแล้ว เหลือแต่เปลือก น้องรู้อ่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ที่ Badlands National Park แล้ว ทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยหินเนี่ยมันจะเป็นสีเป็นชั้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 นมันสะสมทับถมกันตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ล้านปีที่แล้วเลยนะ แล้วเมื่อ ห้าแสน ปีที่แล้วเองอ่ะมันก็เริ่มที่จะย่อยสลาย เขาบอกว่าต่อหนึ่งปีเนี่ยดินพวกเนี้ยมันจะลดลงไปหนึ่งนิ้วนะซึ่งทาง National Park เนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นการย่อยสลายของดินที่เร็วมาก เพราะปกติแล้วอะที่อื่นอะหนึ่งนิ้วอะใช้เวลา หนึ่งหมื่น ปี แต่ที่เนี่ยหนึ่งนิ้วใช้เวลาแค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง กว่าจะได้สิ่งสวยงามแบบนี้ เจ็ดสิบห้า ล้านปี ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่ม hike กันแล้ว อันนี้เราก็จะเริ่มกันที่ Notch Trail นะ อย่าลืมว่าต้องใส่รองเท้าดีๆด้วย เพราะว่า trail แถวนี้เนี่ยมีงูหางกระดิ่ง trail นี้ก็ไม่นานมากประมาณแค่หนึ่งไมล์ หนึ่งจุดห้า ไมล์นิดๆ แป๊บเดียว ทุกคนรู้ไหมทำไมตรงนี้เขาถึงเรียกว่า Badlands National Park เนี่ย สมัยก่อนเลยเนี่ยแถวเนี้ยคนอินเดียนแดงเขามาอยู่ คนอินเดียนแดงเขาเรียกแถวนี้ว่า Badland land ที่อยู่ไม่ได้ มันเป็นพื้นที่ที่แบบเกษตรก็ไม่ค่อยได้ แล้วพอฝนตกแถวนี้ก็เป็นโคลนหมดเลย คมนาคมเนี่ยก็ยากมาก หน้าหนาวก็โคตรหนาว หน้าร้อนก็แบบเนี้ยแก ร้อนโคตรๆแถวเนี้ยเขาถือว่ามันอยู่ยาก เขาเลยเรียกว่า Badland นะทุกคน ตอนที่เขาจะตั้ง National Park เนี่ย เขาก็มีคุยกันมาก่อนนะว่าเอ้ยถ้าเราตั้งชื่อ Badland แล้วจะมีคนมาเหรอวะ เพราะมัน bad อะคำว่า bad มันแปลว่าไม่ดีใช่ไหม เขาก็เลยแนะนำกันมาว่า หรือว่าเราจะตั้งชื่อว่า Wonderland National Park ดี แต่ตอนหลังเขาก็ตัดสินใจว่าโอเค เราใช้ชื่อ Badland National Park อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ National Park นี้ ตอนนี้เราก็ ไปเดินกันต่อดีกว่าค่ะ ทุกคนเรามาถึงจุดที่จะต้องปีนป่ายแล้วนะนี่ เดี๋ยวเราจะต้อง ปีนขึ้นไปตรงนี้นะ ต้องใช้มือแล้วคราวนี้โหทุกคน นี่คือพีทต้องเปลี่ยนเป็นใช้กล้องแทนนะตะกี้ใช้ iPhone ถ่าย ถ่ายไปถ่ายมากล้องดับอุณหภูมิร้อนเกินไป ร้อนจนกล้องดับไปเลย แล้วก็ไม่เปิดให้ด้วย น้องขิมจะลงไปแล้ว นี่ทุกคน เป็นอย่างนี้นะคะ
ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนร้อนร้อนอ่ะ โอ้
เดี๋ยวพี่พีชจะลงมาแล้วนะคะ
มือ
ร้อนมากเหมือนถูกเผาเลยอะ Hotter than hell everybody ไปกลับแล้ว
เหนื่อยมาก
ทุกคนเหนื่อยมาก ดูนะ แดง burn มากเลย หน้าน้องขิมเขายังนิ้งอยู่เลยอะหน้าฉันคือแบบไปแล้ว กลับเข้ามาดูอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ฟาเรนไฮต์หรือว่า สามสิบหก องศาเซลเซียส ไม่มีร่มไม่มีอะไร ใครจะมาที่นี่นะ ก่อน แปด หลัง ห้า ระหว่างนั้น go to hell อ่ะ ร้อนเป็นนรกเลยทุกคน ไปนั่งตากแอร์ก่อนนะโม เดี๋ยวเราจะออกจาก
ออกจาก Badland
Badlands แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู missile กันไบซันนะคะเคี้ยวเอื้องไงเลยดูตูดสีกล้ามเป็นมันๆเลยอ่ะ bye bye ไบซัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ Minuteman Missile National Historic Site นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุด Delta Nine แล้วตรงนี้มันคืออะไร หุยมันน่าสนใจมากทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันคือที่แอบเก็บ missile ของอเมริกาค่ะ นี่กูจะโดนจับไปไหมเนี่ย ช่วง Cold War เนี่ยก็เข้าใจว่าสงครามเย็นเนาะเขาก็พยายามแบบว่าซ่อน missile เพื่อที่แบบว่าจะได้ launch missile ไปลงรัสเซียได้ แล้วตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งที่เขาซ่อน missile เอาไว้ ชื่อว่า Minuteman Delta Nine ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่า หน้าตา missile ที่เขาซ่อนเอาไว้เนี่ยเป็นยังไง เราอยู่ที่ ดี ไนน์ Delta ไนน์ Warning Restricted Area ไปดูกันดีกว่าค่ะ Missile อันเนี้ยมันยิงไปไหน Cold War เนาะสงครามกับรัสเซีย ก็ยิงไปรัสเซียสิคะ เราถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ในการยิงจากจุดเนี้ย South Dakota ไปที่รัสเซีย ใช้เวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นทุกคน คือแบบทุกคนยังดู Netflix ไม่เสร็จเลยอะบ้านโดน bomb แล้วอะ
Say hi ค่ะ พี่พีช
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Sylvan Lake อันนี้คือ lake ที่อยู่บนภูเขานะ ตอนนี้เราอยู่ที่ หกพัน feet เหนือน้ำทะเล หินสวยมาก ๆ ทุกคน ค่าเข้าก็ ยี่สิบ ดอลลาร์นะ เดี๋ยวพี่ขอไปชิลก่อนนะคะทุกคน ก็เลยค่ะ นี่บ้านพีทค่ะ วันนี้เราจะค้างกันที่นี่นะคะอื้อหือดูลายไม้ข้างในนะคะ สวยมากค่ะ แค่นี้แหละปวดตูดละ โอ้ เอาละค่ะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงที่ Mount Rushmore ตอนนี้สามทุ่ม สามทุ่มนี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกฟ้ายังสว่างอยู่เลย เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ของ Mount Rushmore ว่าเขาคือใครทำไมเขาไปอยู่บนนั้นนะสี่คนนี้เนี่ยก็คือ president ของอเมริกามาก่อนทั้งหมดเลย คนที่หนึ่งเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนที่หนึ่งทอมัสเจฟเฟอร์สันนี่ก็คือคนที่สองเป็นประธานาธิบดีคนที่สามคนที่สามเนี่ยก็คือเธียดอร์รูสเวลต์เป็นประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบหก เป็นคนที่ริเริ่ม National Park ขึ้นมาเลย แล้วคนสุดท้ายเนี่ยคนนี้ทุกคนก็คงรู้จักแหละอับราฮัมลินคอล์นซึ่งคนนี้เนี่ยก็ดังมากนะ เป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก แล้วเขาก็เลิกทาสเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ใน South Dakota อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป Wind Cave National Park แล้วเราก็จะออกไปไวโยมิงก็อย่าลืมกันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันให้ด้วย วันนี้พีทขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน